การสืบเสาะและพินิจเป็นกระบวนการสำคัญหนึ่งในงานคุมประพฤติครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเป็นเรื่องที่จะส่งผลต่อสังคมด้วย ส่วนจะเป็นอย่างไรสำคัญแค่ไหน ลองติดตามกันครับ
การสืบเสาะและพินิจเป็นกระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้กระทำผิดสำหรับนำมาประมวลจัดทำรายงาน เพื่อประกอบการพิจารณาใช้มาตรการที่เหมาะสมต่อผู้กระทำผิดแต่ละรายค่ะ ปัจจุบัน กรมคุมประพฤติมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการสืบเสาะและพินิจผู้กระทำผิดใน2ขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมคือ ขั้นตอนก่อนศาลมีคำพิพากษาจะเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประวัติภูมิหลังทางสังคมของผู้กระทำผิดที่เป็นผู้ใหญ่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 รวมทั้งสภาพความผิดและเหตุอันควรปราณีก่อนศาลมีคำพิพากษา โดยพนักงานคุมประพฤติจะเป็นผู้ดำเนินการตามคำสั่งศาลแล้วนำมาวิเคราะห์ประเมินและทำรายงานพร้อมทั้งความเห็นเสนอต่อศาลเพื่อใช้ประกอบดุลพินิจในการพิพากษาคดีว่าจะใช้มาตรการใดที่เหมาะสม ขั้นตอนหลังศาลมีคำพิพากษาให้จำคุก เป็นการสืบเสาะข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเหมาะสมของผู้อุปการะ ตลอดจนความยินดีอุปการะนักโทษเด็ดขาด รวมถึงถิ่นที่อยู่ สภาพแวดล้อมบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยพนักงานคุมประพฤติจะนำข้อมูลต่างๆ มาวิเคราะห์และจัดทำรายงาน พร้อมความเห็น ส่งเรือนจำหรือทัณฑสถาน เพื่อเสนอคณะกรรมการพิจารณาการพักการลงโทษ หรือลดวันต้องโทษจำคุก โดยใช้วิธีการคุมประพฤติ ทั้งนี้นอกจากการสืบเสาะและพินิจจะช่วยให้การพิพากษาคดีมีความเหมาะสมกับจำเลยเป็นรายบุคคลแล้ว ยังเป็นการป้องกันการกระทำผิดซ้ำและทำให้สังคมของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
เราภูมิใจที่ช่วยป้องกันสังคม โดยการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน เพื่อคืนคนดีสู่สังคมอย่างยั่งยืนครับ